วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสา ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริงกีฬา เล่นมอนตอนผ้า เล่นสบากันเอ่ยทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วรำวงกันเอ่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตร
มา พำนักอาศัยอยู่ในตำบลหนองปลาไหล ซ้ายมือของท่าน นะครับด้วยความร่วมมือร่วมแรงเบิกวงเพียง พระเนในวัดที่ต้องยังยืนอยู่เนี่ยยังไม่เคยกลัวร้อนเลย นะ แดด เอาพี่แอบไม่คิดจะช่วย กรรมการละมันอยู่ตรงไหนการเตะฟุตบอลเนี่ย ออกมาเนี่ย อายเขาน่ะ นะไม่ใช่อายทำ เอาแล้ว พี่เต้ก็ยังสั่งงานเลยว่า ถ่ายภาพก่อน คู่หนึ่ง แล้วพี่ฮะจอดก่อน มาดูการละเล่นอภิมหาอมตะนิรันดร์การ ใช่ ป้ารู้
เก็บตกเก็บเต็มเก็บตก
กินไม่ได้ เอ้าตรงมาแล้วตรงมาขึ้นโอ้โหมันจริงๆเอาเอาตรงมาแล้วแม่มาวิ่งโอ้โหจะวิ่ง
ดูคู่ให้ดีบางทีขาไม่ได้มัดกันแล้วของทอง เอ้าผู้ใหญ่
เอาเตะไปแล้วเตะไปแล้วโอ้คุณยายบอกยังเตะไม่ได้กางเกงมันตึมมันเปียกน้ำอ่ะ นะเอาละเตะไปแล้ว ไม่เข้า
เข้าป่ะ
อ้าวเวลาเอา เขาให้เตะโอ้แล้วแต่งตัวเนาะจะมาเตะฟุตบอลแล้วเอาแล้วครับส่งมาแล้วผู้หญิงส่งมาแล้วส่งมาแล้วผู้ชายตึกกันได้ตึกกันไปทีเอาเตะกันแล้วไอ้หลบก่อนสิอ้าวแฮนด์บอลจ้ะเอาไม่มีแฮนด์เหรอ
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาวิ่งไปเลยเอาวิ่งไปแล้วกิ้งไปครับเอากิ้งไปแล้วกิ้งไม่โดนด้วยกิ้งไม่โดนด้วย
ชุดดิ
ทุเออเอาเฮ้
เข้าป่ะ
ถึงจะไม่เข้าก็อาศัยความมันไว้ก่อนเลขห้าทั้งนั้นเลยดูสินะ เอาละครับส่งมาแล้วเอาผู้ชายส่งมาผู้ชายส่งมาได้ไว้เตะเออโดนไข่ โดนไข่ผู้ใหญ่ไม่รู้มันไปก่อนบอลมันไปโดนไอ้ไอ้ ไอ้เอ นำไปแล้วหนึ่งศูนย์เอาเงียบมาเลยผู้หญิงเข้ามันจะผู้ชายเข้า
เอ้าเตะ
เออเอาเตะเอาวันนั้นเตะไปแล้วเอาส่งมาให้ส่งมาให้เอาส่งมาให้เอาผู้หญิงรับไปผู้หญิงรับไปผู้หญิงรับไปผู้หญิงไอ้ไม่ได้เตะไข่มันเลยไม่ต้องเอาไว้หรอกบีบก็ได้ดูมันจะมีแรงวิ่งไหม เตะไปแล้วไม่เข้าเอาซ้ำไปทีนึงซ้ำไปเลยซ้ำไปที
อีกที
เตะเลยเตะเลย
โยนมา
ความมันเกิดขึ้นแล้วไม่ยอมไม่ยอมไม่เอาแล้วครับเอาเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเอาเข้าตีผู้หญิงอีกแล้วเตะไปทีกางเกงขาวเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ชุดไม่เข้า แฮนด์บอล อันนี้ไม่ยอมไม่ได้ตามผู้หญิงแฮนด์บอลนี่ไม่ให้ไม่ยอมใครเลยไม่เอาเคลียร์กันไปเอา แล้วระหว่างตีนเปล่ากับรองเท้าเนี่ยเอาถ้าเหยียบกันก็ตาปลาแตกแน่ละคราวนี้
เอาไปแล้วสองกระป๋องน้ำมันกว่านี้
โอ้นี่ก็ยังไม่ได้เลยเหมือนกัน
เอา
เอาเลยไปแล้วเสื้อสีชมพูเลี้ยงไว้ รับไป เห็นลูกฟุตบอลแล้วอยู่จับรู้สึกก็จะเมาพอกันเลยแหละ เอาทุ่มไปแล้วเอาทุ่มมาแล้วเออเอาละครับอ้าวผู้หญิงจับแล้วผู้หญิงจับจับผิดว่าผู้ชายเตะให้ส่งไปแล้วไปขวาไปขวาแล้วอ้าว แห้งแล้วนะเสียงเนี่ย นะความ แล้วคืนนี้จะไปเป็น
รับลูกไว้ได้แล้วทุ่ม
เออ
เอาเพียงให้
เรายิงไปไปไป โอ้โห เคลียร์ไป
เอาผู้หญิงเข้ามายังติดใจอยู่อยากจะเตะอยู่ยังไม่อยากรับรางวัล กำลังแค้นกันอยู่แหมจะเอาอีกสักหมับนึงนะว่างั้น เดี๋ยวไปดูคุณวันชัยเขาทำคลอด ทีมงานเตรียมลงสนามเลยครับ มีเขาแจกกีฬามีวังไทยท่อเทียม
เสียไปครึ่งแล้ว เฉพาะความสูงแกก็เลยไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อตัวกันก็เรียบร้อยเลย ตายอ้าปากระวังแมลงวันมันจะเข้าไว้นั่นแหละ มันถึงได้ ฮะ ไหน อ้าวยัดก่อนลูก ฮะ
เอาโดนน้ำแล้วเห็นไหมเอาเปียกแล้ว
หาที่ นี่พอเปิด
นักเลงโตที่ผายเลยว่ะ
ใครก็ช่างคิดเอานะ ฮะ ยืนกอดอกด้วย
อันนี้ที่มาจาก โรงละครของอลังการนะครับ
ที่ไหนล่ะ
นู่น
นี่อย่าลูดเข้าลูดออกแล้วมันเสียว
นั่งให้ดีอะไรออกข้างล่างอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ครับเอาแล้ว
เอาอย่าจับไข่หล่น
เลิศแล้วยัดไข่แล้วยัดไข่เทไข่ออก
เอาไม่มีใครใส่ให้จุกสักใบละไข่
ฮะโอ้โหเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆก่อนความภาคมันไม่เบา
ไอ้จุกมันจะเอาทิ่มตูดว่ะ
อ้าวเทไข่ออกมาแล้ว ดูนะเทไข่ออกมาแล้ว
เร็ว
เอ
ไข่ออกไปยัง
อฮะโอ้โห เล่นขี่กันแบบนี้เลยเหรอ อ้าวตกตกตกอ้าวไข่หลุดแล้วไข่หลุดแล้วโอ้ยแล้วผู้หญิงมีไข่ตรงไหนเนี่ย
เร็ว ไข่ ไข่
อ่าไปแล้วเอาไข่หลุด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 โอ้โหโอ้ยตกไปหนึ่งลูกตา
ไม่มีอ่ะ
เออดีแล้วจะได้ไม่ต้องเมา เอาโค้กไว้ก่อนนะ
ท้องมาน โอ้ หมอนหมอนหมอก็ไม่ได้เตรียมมาด้วย เออเป็นไง ทำไมล่ะ ทำไมท้องมันเล็กนักล่ะ เดียวแท้ๆเลยค่ะ
พูดมาได้ไงว่าท้องไอ้ผัวไม่ซ้ำ
ขึ้นขึ้นเตียงเดี๋ยวจะทำคลอดให้ เอ้ยทำไม่ดีไม่มีอะไร เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตบได้ชิบหาย เดี๋ยวตรวจดูก่อน เฮ้ยช่วยช่วยแหกขาเลยสิมองไม่เห็น
หมอมาเนี่ย หมอดูอะไรครับ ทำไมใส่หน้าเป็นไงอุ้ย
อาบน้ำหรือเปล่าวานนี่ วานอาบน้ำเอา ไม่ เฮ้ยไปทำหมอลูก เดี๋ยวลูกไหล นอนแบบนี้ไม่ถนัด แม่ชอบมันให้มันลื่นให้มันลื่น ผู้ช่วยปั่นจระบีหน่อยเดี๋ยวมันไม่คลอด ล้อล้อหนึ่งสองล้อหนึ่งสอง เฮ้ยมึงใจเย็นๆดิ มึงใจไอ้อย่าขมิบดิอย่าขมิบเอออย่าขมิบเดี๋ยวจะ เอ้า
น้ำยา
มาเออ
พอเสร็จนะให้แม่เด็กมากินข้าวที่นี่นะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดอกกล้วย
เออเออเฮ้ย เอ้าไป โอ้ยมีผัวไม่รู้กี่คนนับไม่ไหว
นะซุปเปอร์แมนประคองไข่
โอ้หนูเล่นเองผมเล่นเอง
นะ นึกว่าแกงส้มบูด
เมื่อก่อนนี่
ไม่ต้องพูดให้เหมือนภาษาจีนดิ
เด็กน้อยอ่ะมา
โอ้ยอย่าให้
มามา
อย่า
เฮ้ย คน
อ่า
ไปหาคุณ ไปหาคุณสายันเลยอุปกรณ์กีฬาอยู่นู่นแล้ว อ่าตอนนี้สตังค์ใครตก สองแสนบาท
ทายาทของนามสกุลคุณเฟื่องว่าอย่าเอาเบียร์มา
เอาหมดแล้ว แล้วอยู่เมืองชนได้ไงเนี่ย คนเมืองชนนะพูดเมื่อกี้เนี่ยมาแล้ว
เอาเอาเอาวิ่งกันไปลองเลยไปเลยไปเลยสี่หนึ่งวิ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งวิ่งเลยวิ่งเลยเอาเปลี่ยนไข่กันอย่าฟักผิดนะอย่าฟักผิดอย่าเอาไข่ออกมาอย่าเอาไข่ข้างในเอาไข่ข้างนอก
วิ่งเข้าไป ใครใครใคร ใคร เร็วเปลี่ยนใคร เปลี่ยนใครเร็ว เปลี่ยนเปลี่ยนให้ไว เปลี่ยนให้ไวเอาเดี๋ยวไข่แตกเอา
เปลี่ยนให้ไวเออเปลี่ยนเอาเอาไข่หลุดเอาที่ไปที่ไป
เก็บ เอา ไข่แตกเร็ว
ไข่แตกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอาประคองไข่ให้ดิตวิทตวิทแกประคองไข่ดิเออเอาวิ่งไปวิ่งไป
เอาเอา กลับไป กลับไป กลับไป
แล้วข้างละกี่คนแล้วเนี่ย
เร็ว เร็วอย่าอย่าทับไข่แตกเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอาไปอีกมาเร็ว เอาหุ่นที่ปลายแล้วกางเกงในใส่ไปขาเดียวกัน
ไหนล่ะเอาโอ้โหวิ่งเร็วปือเลยโอ้ไข่ดันไปแล้วไข่ไดโนเสาร์โอ้โห
เอาหิ้ว หิ้วไข่ไว้
เอาเฮ้ยไข่จับไข่ไว้ที่ตาเก๋โอ้โหตาเก๋แกเอามากี่ลูกเนี่ยไข่ถูกแก
เออ เอ อ
นะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ดูสิเอาเอาหยิบไข่หยิบไป
เอาอย่าใส่ไปขาเดียวกันมันวิ่งไม่ออก
เอาเปลี่ยนไป มันวิ่งเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไข่ปิ้นเอาไข่ปิ้นไข่ออกแล้วโอ้โห
เอา เร็ว
โอ้ย
เร็วไปให้เร็ว
เอาประคองไข่ดิเอาเปลี่ยนชุดไปอ่าเปลี่ยนไปอีกหนึ่งรอบเอาเสื้อเขียวมีไข่กับเขาด้วยดูสิได้
เปลี่ยน เอา เร็ว เอา
เอาเอาเอาแข่งกันไปเอา
โอ้โห เอา
อีตอนพูดอะติดเอา
ไข่แตกไข่แตก
ไข่ วิ่งไปวิ่งไปเอ๊ะไข่
ไข่แตกไข่แตก
หยิบไข่ก่อนเอาขาหักหรือเปล่าเนี่ย
เร็ว เร็วยังมีเวลาอยู่
ฮะ โอ้ยเอาวิ่งกันไปอะยังไงก็ชนะแล้วแล้วว่าจะ
เออ
เพราะแต่แต่คนนี้แกล้มแล้ว
โอเค
เอาแล้ว อะตอนนี้ต้องเป็นเลดี้ประคองไข่แล้ว เจ้าจุกเจ้า
อ่าโอเค ต่อไปนี้เป็นนี่เลยครับ
กีฬา
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้โหรุ่นนี้มีแต่รุ่นใหญ่เลย ฮะ กางเกงในใครลืมมาเอาไปด้วย เอาวิ่ง
อย่าให้ลูกโป่งร้อน
อย่าอย่าหลุดเอาประคองไว้ประคองไว้สีเขียวสีเขียวนำสีเขียวนำสีเขียวนำสีแดงนำสีแดงนำสีแดงนำไปแล้ว
เออ
สีแดงนำสีเขียวตามสีแดงสีเขียวตามสีแดงโอ้ยเออ
เออ เอา
งั้นขอซื้อขวดครึ่ง ถ้าครึ่งขวดไม่ขายก็ขายมันขวดครึ่งก็แล้วกัน
เอามาการกล้วยลงเลยครับ
เอามาการ
มาการกล้วย
เดี๋ยวนี้จะขี่ม้าจริงๆ
นะครับตอนนี้กำลังแกงเลียง
แล้วไปประชุมกี่โมง จะไปประชุม นางมาต้องทำ
ก็ยังมาไม่ค่อยถูกกันมันจะถูกกันได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
อย่ามองมวยนะแกอยู่กำลังทำที่แกเลียงอยู่
โอ้
มันใหญ่อันนั้นนะ
เดี๋ยวก็หา
แวบๆเฮ้ย ลองทำท่าให้ดูหน่อย
ยกออกไปเลยยกออกไปเลย
ช่วยเราเร่งรีบนิดนึงเพราะเร่งวันนี้ไม่ได้เร่งพรุ่งนี้
ไปมึงลากอย่าไปไกลนะเดี๋ยวจะเอาใส่
ใส่เลี้ยงอะไร
เลี้ยงดอกกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากีฬาก่อน
เอาเลยทางวิธีไทยไม่ต้องเกี่ยว ทางวิธีไทยไม่มีการแสดง
สายันหาจะไป
พวกมาพวกมา
เอาอันนี้ผู้ชาย อันนี้ผู้ชายสองอันผู้ชาย เอาผู้หญิงอีกอันหนึ่ง รางวัลหนึ่ง ผู้ใหญ่ลีพร้อมไหมครับ พร้อม
มาแล้วครับมาแล้ว เอาเลย มัน กินตับมาตั้งแต่เด็กเร่ๆทางเหล็กถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนเครื่องดังต้องได้กินตับ ตับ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  ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป กินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกกันตับหวานจัดไปคนอื่นขอกินไม่ให้ให้น้องสาวไหวกินได้คนเดียว
พร้อมแล้ว ละละได้
เพราะตัว นะอย่าต่อตัวนะ ถ้าต่อตัวนี่ใครเอาเงินลงมาถือว่าฟาว เอาสิ เอามาขึ้นไปอย่างนั้นก็โค่นเสาลงมาอีก
เออกำลังติดต่ออยู่เมื่อวัน
อ๋อ to be number one
ทูบี ทูบี ลิ้นไหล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 กระป๋องแล้ว
ครับ รู้สึกว่าจะพูดภา